ไอ้สวยครับ เอ้ยเดี๋ยว เอา
มือเขียว
เอามืออาชีพตักดีกว่าเอ้ยใหญ่ไปป่ะเอออุ้ยนี่มืออาชีพตัก
เอาหลุดพอดีเลย
นี่มือ หลุดพอดีอ้าวไม่ต้องปลดเลย โอ้ยถ้าพลาดถ้าตักพลาดทีนี้ก็ ก็คือว่าต้องปล่อยกัน
ดีนะไม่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 ได้ถึงผมถ้าให้ผมตัก
ก็เมื่อคืนก็ไอ้นี่
ต้องชมตะขอ ขอขอหมัน แตกใช่ไหม อ่าเองมาอยู่ตรงนู้น
และเราก็หาเหยื่อต่อไป มาหนึ่งแต้ม
Messenger ผม ผมพังไปแล้วทำอะไรไม่ได้เลย
ล็อกหรือเปล่า
มันล็อกเป็นรูปกุญแจขึ้น Messenger พอลูกค้าถามอยู่ตอบ
เอ๊ะ ปากกังก็ยัง
ตัวตัวเท่าสละเมื่อเช้าไหม
ระวังปากมันนะระวังนะ
ฟันมันนะครับฟัน
เราก็กินข้าวต่อ เออมัน อ่ะ
มองกล้องแกหน่อยแกไลฟ์สด
เด้ง
แอบมอง
ไปนอนห้องแอร์
ขอ
ดอกอะไปเลย
ตรงแล้ว
ไปเลยเอาอะไรก็ตก
โอ้ย สองร้อย
ไอ้นี่เจ๊กเล้งนี่
ฆาตกรฮะ เอ๊ะ
นี่เจ๊กเล้ง ยาวเฟ้ยเลย อันนี้เลยเสียบไอ้ ทหารเรือเนี่ย
เสียบ เสียบหน่วยซิล
ช่วยช่วยกันกินน้ำหน่อยนะฮะ
ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณครับ